กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับบ่าวสมหมายเนาะบ่าวสมหมายอยู่บนทางด่วนพี่น้อง อันนี้คือบอนจุดที่ว่าอย่าดราม่าบ่าวสมหมายเด้อครับเด้อนี่คือจุดพักรถเนาะจุดพักรถอยู่บนทางด่วนเนาะบ่าวสมหมายได้โอกาสก็เลยว่าเออถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยมุมสูงๆเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ ป๋อนี่คือประเทศไทยพี่น้อง นี่คือห้างที่ว่าใหญ่ที่สุดเด้อพี่น้องในประเทศไทยเด้อที่ว่าแบงคอนมอลล์เนาะพี่น้องเนาะนี่แบงคอนมอลล์นี่รถไฟฟ้าป๊อดโธ่สุดยอดอลังการพี่น้อง นี่คือประเทศไทยสิ่งที่ว่าประเทศเพิ่นพัฒนาและอลังการที่สุดเนาะใหญ่สุดยอดเลยพี่น้องป๊อดโธ่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่คนๆๆและให้เบิ่งถนนหนทางเนาะพี่น้องเนาะป๊อดวิวสวยไปอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องถนนหนทางประเทศไทยนี่คือหลายๆเส้นหลายๆสายสุดยอดเลยอลังการแยกใต้แยกเหนือเนาะพี่น้องป๊อดโธ่โหๆๆเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเกิดมาบ่เคยเห็นว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อพุ่นนี่กำลังสร้างเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะโอ้ถนนหลายเส้นหลายสายพี่น้องมาประกบเข้ากันเนาะเบิ่งเอาพุ่นนี่คือภาพจริงๆเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้คือบอนจุดพักรถเนาะพี่น้องเนาะจุดพักรถบ่แม่นว่าจอดอันนั้นซื่อๆเด้อพี่น้องอันนี้คือจุดพักรถเนาะจุดพักรถคือที่นี่ก็เป็นกระจอดเต็มอยู่เนาะพี่น้องโอ้โหผมสิ่งที่เพื่อนบ้านเฮ็ดบ่ได้ก็คือแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ถนนลอยฟ้าบ่นี่ทางด่วนหรือว่าหลายๆเส้นหลายๆสายมีแต่ทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะประกบเข้ากันเนาะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อโอ้โหโอ้โหอลังการอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่หมอเพิ่นว่านี่เด้อบ่าวสมหมายได้มาถ่ายให้เห็นแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับเด้อนี่บางคนก็ว่าบ่าวสมหมายไปถ่ายแบงคอนมอลล์ให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าเนาะก็เลยอยากมาถ่ายให้เบิ่งนะก็มื้อนี้ก็คือได้มาถ่ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีโอกาสเนาะได้จอดรถอยู่นี่ก็คือถ่ายอยู่เทิงเลยเนาะพี่น้องมันตอนนี้ก็แดดอยู่บนทางด่วนเลยพี่น้องเอ้ยนี่จะเนาะไปสิว่าดราม่าบ่าวสมหมายจอดบ่ได้เด้เพิ่นว่าอันนี้คือจอดจุดพักรถเนาะพี่น้องจุดพักรถว่าเฮาก็เลยจอดเบิ่งพุ่นเพิ่นก่อสร้างยังเต็มอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้โหโอ้โหภาพที่สวยที่งามพี่น้องเอ้ยคันเพื่อนบ้านเฮ็ดได้แบบนี้เนาะประเทศบ่าวสมหมายถ้าอยากให้ประเทศบ่าวสมหมายเจริญแบบนี้เด้พัฒนาแบบนี้เด้เนาะพี่น้องคือสิดีเนาะคือสิมีถนนดีๆงามๆใส่แบบคือประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะอลังการงานสร้างอีหลีพู้โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่คือประเทศไทยเนาะนี่นี่ประเทศกำลังพัฒนาได้นี่ประเทศกำลังพัฒนาเนาะคันประเทศพัฒเป็นประเทศพัฒนาแล้วสิแตกต่างกันเด้อพี่น้องเอ้ยมีทางนี่โอ้ยงามขนาดทางไปในหมอกในเมืองงามหลายอันนี้ก็ประเทศกำลังพัฒนานี่โอ้ถนนเพิ่นขี้ร้ายเนาะพี่น้องเบิ่งเนาะให้เบิ่งเอาพู้นเป็นตาออนซอนอยากได้เมื่อไว้อยู่ก็อยู่บ้านเด้วะคือสิงามโอ้พุ่นเนาะพี่น้องภาพบรรยากาศสวยๆงามๆวิวงามๆนี่คือสิ่งที่เราได้สัมผัสและก็ได้เห็นกับตากับตัวเองเนาะพี่น้องเนาะอลังการถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนี่โอ้โหประเทศไทยสร้างอิหยังกระเดียกกระดอเนาะสร้างให้โลกจำสร้างให้โลกตะลึงสร้างให้แบบว่าให้ประเทศอื่นๆนี่อิจฉาแบบว่าอิจฉาตาร้อนแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะประเทศอื่นเห็นว่าอู้ประเทศไทยสร้างคักสร้างแน่เพิ่นนี่คือประเทศเพิ่นกำลังพัฒนาเพิ่นพัฒนาไปเรื่อยๆประเทศเพิ่นนี่พุ่นเครนก็จักสิแม่นจักโตจักโตเนาะพี่น้องเนาะป๊อดโธ่ใหญ่ใช้งานอยู่แต่ทุกตัวเนาะพี่น้องเนาะนี่อื้อหือเอ่อโธ่เบิ่งถนนก็วงเวียนขึ้นมาพี่พี่น้องเอ้ยโอ้โหโอ้โหสุดยอดอลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องบ่บ่าวสมายสิได้ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งนำกันในรถไปยาวๆเนาะนี่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพุ่นเด้อพุ่นป๊อดโธ่พุ่นป๊อดนี่แม่นใหญ่แม่นงามมาลีนี่พี่น้องเอ้ยอลังการงานสร้างอะไรนี่ประเทศไทยนี่ประเทศที่ว่ากำลังพัฒนานี่โอ้โหนี่บอกเพิ่นว่าแบงคอกมอเนาะ
อืม
ที่ว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้พี่น้องคือบ่สมัยกับแปลอยู่เพิ่นสิสร้างหยังกระเดียกกระดอหยังนี่ลานจอดรถบ่นี่หรือว่าเป็นหยัง <laughs> สร้างเอาแถวว่าเนาะป๊อดโธ่พี่น้องเอ้ยนี่ๆๆๆเบิ่งเอาคักๆเลยแนวนี้พี่น้องมีหลายๆอย่างได้อยู่ข้างในนี่เนาะมี
มีเบิด
มีเบิดทุกอย่างเลยเนาะพี่น้องมีโรงหนังมีสระว่ายน้ำมีสวนน้ำสวนหยังเต็มอยู่เนาะนี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งคักๆเลยนี่ว่าบ่สมายว่าว่าบ่นี่อันนี้คือภาพจริงๆเลยนี่พี่น้องเอ้ยโอ้โหโอ้โห เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ บาย let's go บ่นี่ป๊อด อันนี้ก็ถนนประเทศไทยเนาะพี่น้องอันนี้คือ ถนนลอยฟ้าก็ว่าแม่นเนาะ
ทางด่วนทางด่วน
<laughs> ทางด่วนน่ะนะ คือมนุษย์ธรรมเพิ่นว่าโอ้ยบ้านเพิ่นมีถนนลอยฟ้าเลยเด้ว่าซั่น
หืมไปเบิ่งนั่นจักหน่อยก็ว่านก้าแล้วนั่นน่ะ
<laughs> นี่แหละ
เห็นอยู่
เห็นบ่ กะ ผู้สาวก็ถ่ายรูปลงอัน
เออ
ลงเฟซลงอันอันนั้นเนาะ
ลง YouTube ลงหยังอ่ะ
ลงลง TikTok TikTok
อยากได้ผัวอยากได้ผัว
สิได้ผัวนำเขาอยู่บ่คันถนนเป็นแบบนี้เพิ่นว่า
เอาบางหันก็เห็นอยู่เด้อคือบ่ให้พี่น้องเขาเจ้าเบิ่งแน่น่ะนั่นว่าเบสจักหน่อยก็ไปว่านก้าบ่ผู้บ่าวทางไหนถ่ายรูปอยู่ลงอยู่หั่น
แม่นเดี๋ยวบ่าวสมหมายสิเอาถนนว่า ขึ้นมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าถนนไปในเมืองของเพิ่นเนาะ
ถนน
ในในเมืองว่าประเทศก็ ในเมืองใหญ่แล้วนะในเมืองหลวงเนาะ รถติดขี้ขี้โคลนพี่น้อง
ไปมันสิไปส่งของอีหยังได้เลยนะ
เออ
ส่วนมีงานแต่งงานดองเขาสิจ้าง
ปานนั้น
จ้างผู้นี้เฮ็ดแนวกินไปเอาไปให้ได้เด้อว่าซั่นว่าติดจังซั่นสิได้กิน
บ่ได้กินแหละ สงสัยได้หว่านค่าขี้ตมอยู่นั่นแหละ
เออ
นี่เบิ่งเอาถนนบ้านเพิ่นโอ้ย ความอุดมสมบูรณ์ความเจริญ นี่คือประเทศไทยเด้อพี่น้อง
นี่อันอันนี้ไว้อันนี้อันอันนี้เป็นเส้นทาง
บ่
อันนี้เครือเดียวกันกับบางหันอันนี้อันน้อยแต่ว่าเป็นใหญ่คือกัน
อ๋ออันนี้ อันนี้คือเส้นทางคือกันเนาะนี่เนาะ
เออเส้นทางเส้นทาง นี่
อ๋อนี่อันนี้ก็เส้นทางเนาะพี่น้องคือกันกับบอนนั้นเนาะ
ถ้ามองกันเป็นเครือเส้นทางนี่เขาจะเฮ็ดใหญ่ที่สุด
อ๋ออันนี้คือ
อยู่แยกบางนาอันนี้เป็นเป็นบางนาตราดเส้นทางบางนาตราด
ตัวน้อยอันนี้เนาะ อันนี้เส้นทางบางนาตราดเนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้เป็นเส้นทางน้อยเนาะแต่
เออเส้นทางบางนา มันก็บ่น้อยมันเป็นเส้นทางใหญ่แหละแต่มองหันเขาสิเฮ็ดให้ใหญ่สุดๆเลยนะศูนย์รวมอิหยังจังซี่นะ
โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้
entertainment ทุกอย่างจะอยู่ในหันประมาณนี้นะ
เนาะ
เออ
แต่ว่าตัวนั้นคือใหญ่สุดเลย
เป็น
ใหญ่ที่สุดในโลก
พอถึงกับโลกหรอกมันก็จะใหญ่ที่สุดในประเทศนี่แหละ
อ๋อใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนาะพี่น้อง
แต่ว่าสิเป็นที่ใดของอาเซียนก็บ่รู้เพิ่นอาจสิเฮ็ดให้มี
อ๋อ
นักท่องเที่ยวพวกนั้นพวกนี้ขึ้นมาซื้อของมากินมานู่นนี่นั่นเป็น entertainment พวกมีนู่นนี่นั่นจังซี่นะ
อืมเนาะ ดีๆเลยเพิ่นนี่แหละ
อยู่ใกล้เฮาแหน่ด้วยใครเนี่ยบ่ได้มาเบิ่ง พวกอีเหลียงจอดเฮ็ดหยังอยู่อีเหลียงตายอีกแล้วบ่
แม่น เออพี่น้องเอ้ยอีเหลืองอีเหลืองดับอีแหละค่าค่าถนน
อีเหลียงดับอีกแล้วมั้งอีเหลียง
<laughs> รถไฟสายสีเหลืองเนาะ
น้องเก๊กฮวย
น้องเก๊กฮวยน้องสีเหลืองนี่เนาะเบิ่งไปยาวๆพี่น้อง
เนี่ยบางหันกำลังสร้างใหม่บัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ขับไปนี่ก็จะไปเบิ่งเมกาบางนาแต่เบิ่งเนี่ย
เนาะ
ไปเทียบกันเบิ่งก็เมเมกาบางนากับอันนี้อันนี้อะไรสิใหญ่กว่ากัน
อ๋อ เนี่ย
เมกานี่ถือว่าใหญ่สุดใหญ่แล้วนะ
โอ้ฝนฝนตกแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนอยู่ลงเมกาบางนาเนาะพี่น้องว่าตัวใดสิใหญ่กว่ากันเนาะ ไป let's go อ่ะนี่พี่น้องเป็นได้พี่น้องเดี๋ยวบ่าวสมหมายสิพามาเบิ่งเมกะบางนาพี่น้องว่าสิใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังบ่าวสมหมายกำลังสิถึงเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยว่ามันสิใหญ่ส่ำกันบ่กับที่ว่าที่กำลังสร้างอยู่ตอนตอนนี้เนาะแต่ว่าต้นนั้นก็ใหญ่อันนี้ก็ใหญ่บ่ฮู้ว่าตัวใดสิใหญ่กว่ากันเนาะพี่น้องโอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยนี่ๆๆเบิ่งเอานี่
เขาก็ฉีกมาทางที่เป็นฟังบิ๊กซี่
เออนี่นี่
แล้วจะฉีกมาทางคนยาวๆเนี่ยนะ
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานี่โอ้นี่นี่อื้อหือใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ยโอ้ปาติโตโอ้โอ้โอ้
อ่าว่าอ่าโอเค
อันนี้คือทางเข้าได้นี่เนาะ
ทางเขามีสองทางนี่อันนี้อันนี้คือทางเขานา
อ๋อนี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเนาะๆๆๆ
เนี่ยนะ
อ๋อโธ่พุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งเอาพี่น้องจะแม่นใหญ่อีหลีพู้โอ้โหกระเดียกกระดออีหลีหรอ
อันนี้มันจะออกลูกยาว
มันสิออกยาวไปทางนั้นเลยเนาะ
เออยาวเป็นบานออกแต่อันนั้นมันจะเป็นทรงสูงขึ้นเลย
สูงกลมๆแบบ
อืม
สนามบอลเนาะ
อืม
อ๋อนี่เนาะก็นี่ก็คือรับบัตรนะนี่เนาะ
แล้วบัตรจอดรถ
รับบัตรจอดรถเนาะพี่เนาะผ่านผ่าน
แล้วก็ผ่าน
กรุณาวางมือหน้าเซ็นเซอร์เพื่อรับบัตรค่ะ
ทาง
กรุณารับบัตรค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
เนาะนี่เนาะพี่น้องรับบัตรเป็นที่เรียบร้อย
นี่มันเป็นโซนเป็นบอล
อื
เป็นแยกเป็นโซน
มพี่เด้อพี่น้องเอ้ยยาวมันจะพี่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 ฮอดพี่
ยาวข้างหลังมีอีก
อ๋อตรงข้างหลังยังมีเด้พี่น้องเอ้ยนี่
แต่ตัวนี้มันจะเป็นยาวมากไง
อ๋อ
อันนั้นที่เขาสั่งใหม่นะมันคือมันถึงใหญ่ขึ้นแล้วก็กว้างออกไปตรงมาเบิ่งตอนนี้เขาทำใหม่นี่เห็นมาไปมันจะมีสุอันเลย
เนาะ อ๋อเจ้าโอ้โหอันนี้คืออยู่ในอยู่ในนี้เลยได้นี่เนาะป้ายนี่เนาะ
อ่า ไม่งั้นเนี่ยเห็นว่ากันอีเกียกับเขาอีเกียพวก
อ๋อ
บิ๊กซี่โลตัสพวกอะไรก็อยู่ของเขานี่เห็นบ่เขาจะให้เช่า
โอ้ อืมอันนี้ก็แม่นไม่ใช่นี่เนาะ
งานมัดเนี่ยเป็นโซนของเขา
โอ้ป๊อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่ไรกันนี่ทัดไปทางพุ่นกับเมียน
แม่นโอ้ต่อกันเลยพุ่นเนาะผม
อ่านี่เห็นมาที่รถออกมาเนี่ยเขาเลี้ยวขวาไปหันแหละ
อ๋อ
ออกไปพุ่นกันเป็นอ้อมไปออกไปเส้นบางนาตราด
อ๋อตะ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 โธ่ผมพี่น้องเอ้ยผมผมมาจากคอนดอกคอนโดใหญ่กระเดียกกระดอก
เหมือนเดิม อืม น่ะมันบ่
โอ้ป๊าบพุ่นพี่น้องเอ้ยผมผมผม
เออ
เต็มเลยผม
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ โค้ดค่ะ
เอา
โอ้
เนี่ยเห็นบ่มันก็ต่อกันไป
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้โห
มาทางนี้ก็ออก นี่ได้ ขึ้นทางด่วน เห็นบ่เขาเฮ็ดทาง
โอ้
เขาให้มีทางออกทางไปทางมามันง่ายสำหรับคนมาจับจ่ายใช้สอยเห็นบ่
บ่
เออนี่เห็นมันก็เขาจะเฮ็ดทางเชื่อมไปกัน
อ๋อ นี่พี่น้อง
นี่ก็ออกมาหน้าตาดนู่นก็ออกไปเส้นนอกศรีนครินทร์ นี่ก็ขึ้นทางด่วนเห็นบ่
โอ้ ลายเส้นลายสายเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นยังว่าถนนปั้นเส้นข้าวปุ้นเพิ่นยังว่า
คน
ห้างก็มีแต่ห้างใหญ่ๆอำนวยความสะดวก
เขาอำนวยความสะดวกให้คน
ให้คนมาใช้บริการเนาะ
คืออยากอยากให้อ่าอยากให้คนมาใช้บริการก็ต้องมีหม่องจอดรถมีหม่อง
อื
เที่ยวทางได้ดีพนักงานบริการดีจังซี้เขาก็อยากมา
ม แม่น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 อ๋อ
แต่ทางดีบ่มีทางดีๆถึงอาหารที่แซ่บบ่มีหม่องจอดรถเขาก็บ่จอด
ก็บ่มีคนมาแล้วเนาะ
เออนี่แหละครับมันนี่ก็ต้องเฮ็ดเพื่อบริการ
อื ม เอาเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ถือว่า ได้ความรู้หลายเติบเลยเนาะ ก็ถือว่าหลายแหละ
บ่ได้บ่ได้ให้เทียบกันแต่ว่าให้เบิ่งซื่อๆว่าเออ
เออบ่ได้ให้เทียบว่าให้นั่นเด้อพี่น้องก็คือ
ให้มันเบิดแล้วแล้วซะก่อนจึงจึงมาเบิ่งใหม่
ให้ให้มาเบิ่ง อืมเดี๋ยวมันแล้วแล้วบ่าวสมายก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่าวสมายก็จะได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีครับผม